คุยเฟื่องเรื่องความสวยความหล่อกับธีรพรคลินิกค่ะ วันนี้ได้รับเกียรติจากพี่อิ่มสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้องบอกว่าพี่อิ่มเนี่ยเป็นคนที่ เสาะแสวงหาแล้วก็ search ในเรื่องของการเสริมหล่อ ไม่ว่าจะเป็นในเมืองไทยรวมไปถึงไปต่างประเทศด้วย เพราะฉะนั้นน้องออนขออนุญาตถามความรู้สึกของพี่อิ่มก่อนว่า โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเราคิดจะทำศัลยกรรม มันนะที่หนึ่งที่คนมักจะพูดถึงก็คือต้องขออนุญาตนะนั่นก็คือเกาหลี
ครับ ใช่ครับ
ซึ่งพี่อิ่มเองเนี่ยก็ได้ไปศึกษาหาข้อมูลมาด้วย แล้วก็เคยได้ไป ใช้บริการที่นู่นเขาเป็นยังไงบ้างคะเรื่องของศัลยกรรมที่ต่างประเทศที่เกาหลี
ครับก็จริงๆเขาก็มีเทคโนโลยีเยอะนะครับแล้วก็แต่ขั้นตอนมันก็เยอะเหมือนกันการที่จะไปเกาหลีได้เนี่ยภาษาเราก็ไม่ได้พูดเองนะก็ต้องมีคนพาไป
ค่ะ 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 อา
ต้องมีล่ามต้องมีอะไรแบบนี้แล้วที่เราคุยกันว่า
อืม
โรงพยาบาลเกาหลีเอาเข้าจริงๆมันไม่ใช่โรงพยาบาล
ค่ะ อ้าวเหรอคะ
อ่าคือ มันเหมือนกับคลินิกอะ
อา
ตึกมี5ชั้น
ค่ะ
มี5โรงพยาบาลชั้นละโรงพยาบาล
อ้าวเหรอคะ
จริงๆก็คือการผ่าตัดเล็กนะฮะ
อื ม
เขาทำตรงนั้นแล้วก็ถึงเวลาปุ๊บก็เวลาจะนอนพักก็ไปพักที่โรงแรม
อ๋อค่ะ
อ่ เขาเรียกว่าโรงพยาบาลบางที่ก็จะมีหมออยู่สองสามท่านบางที่ก็จะมีอยู่
ค่ะ
เยอะเป็นโรงพยาบาลใหญ่อะไรแบบนี้อันนั้นอาจจะเป็นโรงพยาบาลเป็นเรื่องเป็นราวก็มี
ค่ะ ค่ะ อ๋อเพราะฉะนั้นนี่จริงๆแล้วคือก็ให้ความรู้กับคุณผู้ชมไปด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วหลายคนน่ะบอกว่าพอคิดจะทำศัลยกรรมปุ๊บยังไงก็ต้องไปเกาหลีแต่พอไปแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดจริงๆ
ครับ คือมันก็มีความยุ่งยากเยอะ
<laughs> ความยุ่งยากแต่ที่แน่ๆเลยเนี่ยคือภาษา
ใช่ครับ ใช่ครับ
เราจะมาสื่อสารภาษาเกาหลีกับคุณหมอโดยตรงเนี่ยก็ไม่ได้ก็จะต้องผ่าน คนที่เป็นล่ามแปลให้บางครั้งเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นกับเราเวลาเราจะสื่อสารกับล่ามแล้วล่ามเนี่ยแปลคุยกับคุณหมอบางทีมันอาจจะไม่ตรงกับปัญหาที่เกิดขึ้นกับเราหรือเปล่าคะ
ครับ ใช่ใช่ครับก็มีความเป็นไปได้ครับ
มีความเป็นไปได้เพราะฉะนั้นบางคนไปแล้วก็
ครับ
ได้ความพึงพอใจ100%บางคนอาจจะไม่ได้ความพึงพอใจ100%มันก็ขึ้นอยู่กับ แต่ละกรณีไป
หลายๆปัจจัย
หลายๆปัจจัยด้วยแต่สุดท้ายแล้วที่เกาหลีก็เคยไปดูแล้วไปทดลองมาแล้วก็ไปทำมาแล้ว
ครับ ฮะ
แต่ก็ต้องมาจบที่ประเทศไทยของเราค่ะเห็นพี่อิบบอกว่า ที่ไหนก็แล้วแต่ประเทศไทยเราดีสุด
ก็ได้คุยกับคุณหมอที่เกาหลีนะฮะคุณหมอพูดเองเลยว่าสมัยก่อนยูรู้ไหมว่าหมอจากเกาหลีเนี่ยไปเรียนจากเมืองไทยนะ
ค่ะ อ้าว
อีกต่างหาก
อีกต่างหากด้วย
ใช่ครับฮะ
ที่แบบว่ารู้มาตอนแรกเราคิดว่าต้องเกาหลีต้องเกาหลีแต่คุณหมอที่เกาหลีบอกว่าคุณหมอเกาหลีมาเรียนจากคุณหมอไทย
ใช่ จริงๆต้องบอกว่าคุณหมอไทยเนี่ยมีความสามารถและก็มีความสามารถเยอะด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ประเทศของเราเนี่ยอาจจะไม่ได้รับการส่งเสริมเท่ากับที่เกาหลีเขาทำรัฐบาลเกาหลีเขาส่งเสริมแบบทุกอย่างเลยเห็นไหมมีละคร
อื ม ค่ะ อา
คือเขาจะเล่น marketing แบบชนิดต่อเนื่อง
ค่ะ
นะจากละครก็คือหน้าตาดีก็ไปถึงเสริมสวยไปถึงเครื่องสำอางอะไรแบบเนี้ยนะครับ
อา ค่ะ ค่ะ แล้วเราดูจากซีรีส์เนี่ยเราจะเห็นว่า ในข่าวเอยหรืออะไรเอยเนี่ยมักจะคือเด็กที่เรียนจบมัธยมปลายจะเข้ามหาวิทยาลัยหรือเด็กที่กำลังจะจบหรืออะไรอย่างเงี้ย ของขวัญที่พ่อแม่หรือว่าผู้ใหญ่จะให้มักจะแบบว่าให้ไปเสริม จากศัลยกรรมบางคนก็เสริมจมูกบางคนก็ไปตัดนู่นนี่นั่นมันก็เลยกลายเป็น
ครับ
อะไรที่แบบไม่ได้ยุ่งยาก
เขาสนับสนุนแล้วก็ทำกันจนกระทั่งเป็นเรื่องธรรมดามากเหมือนเป็นหวัด
ถูกไหมคะเขาสนับสนุน เนาะ
<chuckles> เหมือนเป็นหวัดแล้วไปหาหมอ
<laughs> อะเพราะฉะนั้น
ได้ยินว่านะครับได้ยินว่า ประกันสังคมอ่ะเขาจะให้ทำจมูกละ
ฮะ โอ้
ฟรีอะไรแบบนี้ครับเห็นเพื่อนพูดนะครับอืม
ค่ะ อืมเพราะฉะนั้นก็อันนั้นเป็นเรื่องของเกาหลีไปแต่สุดท้ายแล้วเรามาที่การทำศัลยกรรมที่ประเทศไทยเราดีกว่าเพราะอย่างที่พี่อิ่มบอกว่าคุณหมอที่เมืองไทยของเราเนี่ย เก่งมีความสามารถแล้วเป็นทีมแพทย์ที่
ครับ ครับ
มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางมาดูเคสแต่ละเคสที่ทำเลยอย่างพี่อิ่มค่ะที่พี่อิ่มเข้ามาที่ธีรพรคลินิกมีใครแนะนำพี่อิ่มคะ
คือจริงๆอะได้ยินชื่อมานานแล้วนะครับ
อาคุณหมอชลธิศ
ใช่เวลาคุยกับใครปุ๊บเนี่ยทุกคนก็ต้องบอกว่าคุณหมอชลธิศแล้วก็
ค่ะ
ดารานายแบบนางแบบนางงามทุกคนทั้งวงการเลยผ่านมือคุณหมอมาแล้วทั้งนั้น
ค่ะ ผ่านมีดหมอนะเดี๋ยวนี้ต้องบอกนะผ่านมีดหมอ
นะครับ <chuckles> ไม่ได้ทำเองคุณหมอทำ
ใช่
<chuckles>
<laughs> แล้วคือน้องออนเองก็คือทำตาสองชั้นที่คุณหมอชลธิศเช่นกันคือแบบ
ครับ
พอทำศัลยกรรมเนี่ย ทุกคนก็จะนึกถึงคุณหมอชลธิศ
ครับ
มีคนถามว่าอ๋อสมัยตอนนู้นอยู่ที่แถวดินแดงอยู่อะไรอย่างนี้หรือเปล่าบอกว่าตอนนี้ธีรพรคลินิกอยู่แถวคลองสานนะไม่ได้แบบว่าอยู่แถวดินแดงและท่าดินแดงหรืออะไรอย่างนี้แล้วนะคะตอนนี้อยู่ที่คลองสาน
ครับ ครับ ท่า ดินแดงครับฮะ
แล้วพี่อิ่มมีปัญหาเรื่องของอะไรคะถึงได้เข้ามาปรึกษาที่ธีรพรคลินิกแล้วคุณหมอชลธิศแนะนำอะไรบ้างคะ
ครับต้องเล่าก่อนว่าที่ไปเกาหลีอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จัดใหญ่เหมือนกันนะฮะ
อ๋อค่ะ
จัดใหญ่ก็คือ ดึงหน้าผากขึ้นไปฮะเขาเรียก
อ๋อค่ะ
endotine อะนะครับมันดึง
อืม
เป็นคนที่มี facial expression เยอะ
ค่ะ
เวลาพูดแล้วชอบทำหน้าทำตาแบบอะไรอย่างเงี้ยนะครับอย่าทำนะครับทำแล้วมันจะเป็นรอยรอยลึกฮะ
อาค่ะ อืมค่ะ
อย่างบางทีเราเครียดอย่างเงี้ย หน้าผากเราก็จะย่น
จะย่น
ฮะย่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันลึกมาก
ค่ะ
เรานึกว่าเรื่องแค่นี้มันคงแบบไม่ใช่เรื่องใหญ่อะแต่เอาเข้าจริงๆนะกว่าจะทำให้รอยลึกมันหายไปเนี่ย
อืมค่ะ ค่ะ
มันยากมากเลยนะฮะ
มันยากมาก
เขาต้องดึงหนังศีรษะเราขึ้นไป
ค่ะ
อาจจะสงสัยนะว่านี่ทำแล้วเหรอทำไมมันยังเห็นรอยอยู่คือการดึงเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้ศีรษะเราเนี่ยเถิกขึ้นไปอีก
ค่ะ
เพราะเราดึงตรงนี้ให้มันตึงอะนะฮะ
ค่ะ
ก็เลยบอกคุณหมอว่าขอทำแค่ 50% พอ
อืม
คือรอยอย่าลึกมากแล้วก็ศีรษะก็ไม่ต้องเถิกมากไปกว่านี้แล้วเพราะมันเถิกอยู่แล้วนะครับฮะอันนั้นก็คือส่วนบน
อืม <chuckles>
ตรงตาเนี่ยถุงตาเนี่ยก็ตัด
ค่ะถุงใต้ตา
ก็ตัดออกนะตัดไม่ถุงบนตาก่อนนะ
อ๋อถุงบนตาก่อน
ครับ ตัดออกแล้วก็เอามาเหน็บไว้ตรงคิ้ว
อ๋อ
สังเกตดูดีๆต้องดูดีๆถึงจะเห็นว่า
ค่ะ ค่ะ
มันมีรอยอยู่ตรงคิ้ว
อ๋ออยู่ใต้คิ้วนิดหนึ่งจะมีรอยค่ะ
อ่า ครับแล้วก็ถุงใต้ตาก็ตัดออกแล้วก็เอามาเหน็บไว้ตรงขนตา
ค่ะ อ๋อแต่มองไม่เห็นรอยเลยค่ะ
แต่อันนี้ต้องยอมรับว่า ทำดีมากอันนี้นะฮะมันทำให้ขนตาเราชัดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ก็นี่คือไปแก้ไขที่เกาหลีแต่
ครับ
พอทำไปแล้วมันก็โอเคในระดับหนึ่งแต่พอวันเวลาผ่านไปปัญหามันก็ยังคงกลับมาใช่ไหมคะ
ยังไม่จบครับนี่ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยนะครับ
อ้าวจริงเหรอคะอุ๊ยตายแล้วน้องออนคิดว่าแบบแค่นี้
<laughs> ไม่ครับ
อะมีอะไรต่อคะพี่อิ่ม
จมูกนะฮะทีแรกเขาพูดว่าจมูกเราเนี่ยเนื้อเยอะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็แบบเอ๊ะโง่เฮงนะอันนี้
ค่ะ
บอกอย่ามายุ่งกับจมูกฉันนะ
อา
เสร็จแล้วคุณหมอก็บอกว่าเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวไอดูให้คุณหมอก็ตัดปีกจมูก
ตัดปีกจมูก
แล้วก็เอากระดูกอ่อนหลังหูเนี่ยมาดันให้ทรงมันสวยขึ้น
อ๋อ
นะก็มันก็โอเคคือจริงๆการศัลยกรรมการทำหน้าเนี่ย little of this little of that นะมันรวมออกมามันถึงทำให้ดูดีนะไม่ใช่ว่าต้องจัดใหญ่ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อา ค่ะ
จมูกเนี่ยแค่แบบว่าทรงมันสวยขึ้นมันก็ทำให้หน้าเราดูดีขึ้นอะไรแบบนี้
ๆค่ะ อืม
นะครับ
แต่มันดูไม่ออกเลยนะคะมันดูเป็นธรรมชาติมาก
เนี่ยตรงจมูกเนี่ยงงมากเลยนะว่า ทำไมคุณหมอไทยอ่ะเก่งๆอ่ะเขาเดินเข้าไปในคลินิก 2-3 ชั่วโมงเขาเดินออกมาเขาก็แบบยิ้มล่ากันออกมาเลย
อืม
ของพี่โดนบล็อกจมูกครับ บล็อกจมูกแล้วก็ต้องหายใจทางปาก3
อ๋อ
วัน
เหรอคะ
เป็นอะไรที่สุดๆในชีวิตจริงๆทรมานมาก
ไม่แต่พี่อิ่มขาต้องขอบอกงี้ว่าแต่หนูเห็นคนไข้ที่มาทำที่ธีรพรคลินิกอะ คือพอเขาทำเสร็จอะเขาก็แบบว่าเดินชิลกลับบ้านกันเลยไม่เห็นมีบล็อกมีอะไร
พี่ไม่เข้าใจเหมือนกัน
นะ
โอ้โหอันนี้แบบเป็นอะไรทรมานสุดๆจริง
ไม่แล้วที่ธีรพรนะที่น้องออนทราบมาคือว่าหนูอะมี plan ไว้คือว่าจะแก้จมูกและเห็นบอกว่าที่ธีรพรเนี่ยเอาไขมันของเรามาปั่น
ๆฮะ ครับ
เพื่อที่จะแบบว่าฉีดกลับเข้าไปแล้วมันจะทำให้ตัวจมูกของเราเนี่ยดูธรรมชาติมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวไว้ปีหน้าดูจมูกหนูนะ
อืม ฮะ <laughs> จะสวยยิ่งขึ้น
<laughs> จะสวยยิ่งขึ้นอะ
ครับ
ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าที่พี่อิ่มไปทำที่เกาหลีก็คือดึงหน้าผาก
อืม
ตาบนตาล่างจมูกแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมคะ
มีค่ะ
มีอะไรอีกอะคะ
มี ก็ร้อยไหมที่แก้ม
ร้อยไหมที่แก้ม
ครับ แล้วก็ฉีดไขมันที่ปาก
อืม
แล้วก็เก็บตรงใต้คางนี้ครับ
ใต้คาง
ก็เรียกว่าชุดใหญ่เลยนะฮะ ที่ทรมานมากก็คือร้อยไหมกับบล็อกจมูกเนี่ยเขารัดหน้าเราเนี่ย
อ๋อ
โอ้โหมัน เวลามันบวมนะฮะมันเหมือนแบบพอถอดออกมาแล้วเขียวปัดเลย
เหรอคะ
และตรงเนี้ยที่หายใจไม่ได้ต้องหายใจทางปาก3 วันเนี่ย พอออกมาจากห้องผ่าตัดปุ๊บตอนกลางคืนพี่เดินถึงเช้าพี่เดินจงกรม พุทโธพุทโธ
เพราะว่าจะได้
กำหนดจิตกำหนดแบบว่าลมหายใจ มันจะได้ไม่รู้สึกว่ามันทรมานมาก
ค่ะ
พอเช้ามาถึงปุ๊บไปหาคุณหมอ ถามคุณหมอว่าต้องอยู่กี่วันเขาบอก3 วันพี่บอกเอาออกเดี๋ยวนี้เลย เขาบอกเอาออกไม่ได้พี่บอกเอาออกเดี๋ยวนี้เลยเพราะไอจะไม่ทนอีกแล้ว น้องลองปิดจมูกแล้วหายใจทางปากสักวันหนึ่งสิว่ามันเป็นยังไง คอแห้ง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 
ค่ะ
คอแห้งมากเลยครับ แล้วก็ มันเป็นหน้าหนาวด้วยแล้วเปิดฮีเตอร์
อืม ค่ะ
อากาศก็ยิ่งแห้งใหญ่เลยอ่ะ
ค่ะ
ฮะก็นั่นแหละคือความทรมานสุดๆนะครับทีนี้ก็จัดใหญ่มาแล้วจริงๆอ่ะไม่อยากจะ พูดว่าทำออกมาแล้วมันไม่ดีนะ
ค่ะ
ทำออกมาก็ดีแต่
แต่มันอาจจะไม่พึงพอใจ100%เหมือนที่เราต้องการหรือเปล่าคะ
อย่างร้อยไหมเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันก็ชั่วคราวเราทราบอยู่แล้วว่าร้อยไหมมันคือชั่วคราวใช่ไหมตอนทำมาทีแรกทุกคนก็บอกว่าดีหมดดีมากเลยอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
จนกระทั่งพอตอนหลังมาเราก็ถ่ายรูปแล้วเห็นตรงเนี้ยมันย้อย
อ๋อ
มันเหมือนแบบ
เหมือนมีอะไรห้อยๆอยู่
ใช่แบบว่ามันดูแย่มันเรารู้สึกมันแบบเหมือนมันย้อยเลยอ่ะนะก็เลยมาปรึกษาอาจารย์ชลธิศ
อืม ค่ะ
ครับบอกว่าทำยังไงจะกำจัดตรงนี้ไปได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม นี่เรามีให้ดูด้วย อันนี้ก่อน
น้องไปเอารูปคุณลุงที่ไหนมาคะ
<laughs>
ไปเอารูปคุณลุงที่ไหนมา
เราต้องให้เห็นได้อย่างชัดเจนค่ะว่าคือนี่บอกว่า ไปร้อยไหมมาแล้ว แล้วก็เกิดปัญหาคือมันก็ยังกลับมาหย่อนคล้อยแล้วมันก็มาอยู่ตรงใต้คาง
อ่ะไม่ใช่แค่นั้นคือแก้มข้างขวานี่ใหญ่กว่าข้างซ้าย
ค่ะ
ก็ไปปรึกษาคุณหมอเกาหลีนะครับว่า
ค่ะ
ทำยังไงที่จะให้แก้มเราสองข้างเนี่ยมันเท่ากัน
ค่ะคุณหมอเขาว่าไงคะ
นะฮะ คุณหมอเขาก็กดเสร็จปุ๊บเขาบอกว่า it's a muscle มันเป็นกล้ามเนื้อ
อ๋อ
กล้ามเนื้อเนี่ยเป็นอะไรที่ทำไม่ได้เลย
ค่ะ
ถ้ามันเป็นแฟตมันโอเค
ค่ะ
เขาจับดูแล้วเขาบอกว่าหุ่นมันเป็นกล้ามเนื้อทำอะไรไม่ได้ แต่ประหลาดใจมากนะฮะอาจารย์ชลธิศทำได้นะครับก็พออาจารย์ชลธิศเก็บขึ้นไปให้ปุ๊บเนี่ย
เนาะ Face facelock ปุ๊บ
สองข้างเนี่ยมันเกือบจะเท่ากันเลย
ค่ะ
มันไม่ได้ใหญ่อันเนี้ยใหญ่กว่าอย่างเห็นได้ชัด
ใหญ่เห็นได้ชัดเจน
ครับ
แล้วมีตรงนี้แบบว่าลึกมากอะลึกแบบว่ามันจะแบบพับลงมา
ล่องเงินล่องทองนะคุณน้อง
อาแต่คือมันเป็นความที่เราไม่มั่นใจพอมีตรงนี้แล้วมันไม่มั่นใจมันก็ต้องมีบ้างนิดหนึ่งเพราะว่าเราก็ยังต้องแสดงสีหน้าอาการแล้วก็วัยข่องเราแต่ว่าอันเนี้ยมันเยอะ
<laughs> ใช่ ใช อีเวนใต้ตาตรงเนี้ยพอดึงขึ้นไปถึงปุ๊บตรงนี้ปุ๊บดึงตรงนี้ขึ้นไปปุ๊บเนี่ยมันตึงหมดเลยนะครับฮะ
ค่ะ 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 มันก็ทำให้แบบเรามั่นใจมากยิ่งขึ้นไหมคะพี่อิ่ม
มั่นใจมากยิ่งขึ้นแล้วพี่มีความรู้สึกว่า อันเนี้ยมันถาวรกว่าการร้อยไหม นะ
อืม
พอถึงวัยหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
พอถึงวัยหนึ่งแล้วเนี่ยพี่ว่า แรงโน้มถ่วงมันดึงเราไปซะจนอะไรก็เอาไม่อยู่
ค่ะ
นะใครจะมาบอกว่าครีมดังกระปุกละกี่แสนพี่ว่าใช้เป็นปี๊บมันก็คงไม่ได้ช่วยเนาะอือฮึ
อา อาแต่ถ้าสมมุติว่าเรามาทำ facelock แล้วก็ดูแลตัวเองดีขึ้นหรือทำทรีตเมนต์หรืออะไรเงี้ยควบคู่กันไปมันก็จะช่วยยืดอายุการที่แบบว่าเราจะแบบมีใบหน้าที่ดีขึ้นมากขึ้นใช่ไหมคะ
ครับ คือ มันไม่มี สูตรสำเร็จว่ายาเม็ดหนึ่งรักษาไปได้จนตายนะครับ
ค่ะ
คือ เราทำตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็ต้อง maintain
ค่ะ
นะครับเราก็ต้องมีตัวอื่นที่จะผลักมันดึงมันขึ้นกล้ามเนื้อให้กระชับขึ้นอะไรแบบนี้นะครับไม่ใช่ว่าทำปุ๊บแล้วเราไม่สนใจเลยไม่ใช่นะมันยังต้องได้รับการดูแลอยู่
ค่ะ ค่ะค่ะ อา ยังต้อง รับการดูแล maintain เรื่อยๆและอย่างงี้ค่ะพอตอนที่พี่อิ่มมาทำfacelock
ครับ
ที่ธีรพรคลินิกได้เห็นทีมแพทย์ที่ธีรพรแล้วเป็นยังไงบ้างคะยิ่งใหญ่อลังการยิ่งกว่าเราไปต่างประเทศไหมคะ
พี่งงมากเลยอ่ะคือความที่พี่มีปัญหาเรื่องการหยุดหายใจตอนนอน
คะ ค่ะ
อาจารย์ก็เลยบอกว่าอาจารย์ไม่ให้ยาสลบ
อืม
ใช้ฉีดยาชาเอา
ค่ะ
พี่ก็งงๆว่าแบบโอ้โห
อุ๊ยแต่มันก็ผ่าตัดนะแล้วยาชาแล้วมัน
เออ
โอเคเหรอคะ
พี่ก็แบบอะไรเหรอปรากฏว่าฉีดฉีดฉีดไปถึงปุ๊บเอ๊ะเราก็ไม่รู้สึกเจ็บนะมันก็ชาชา
อ๋อ ค่ะ
ตอนอาจารย์ทำแล้วก็คุยไปด้วยนะ พี่มี request เพลงด้วย
อืม ค่ะ
ขอเปลี่ยนเพลงได้ไหมน้องพี่ชอบเพลงของคนนั้นคนนี้น้องก็หาเพลงให้แบบนอนคุยกันเหมือนไม่รู้สึกอะไรเลย
อืม ค่ะ
ฮะ
แล้วมันเลยทำให้เรามั่นใจไหมคะที่จะแบบบอกคนอื่นๆเพราะว่าหลังจากที่พี่อิ่มทำไปแล้วผลตอบรับของคนรอบข้างที่เขาเห็น ซึ่งทำได้แบบไม่กี่วันน่ะมีความเปลี่ยนแปลงเลยไหมคะ
ทำเสร็จแล้วนะครับ ก็เสร็จประมาณตอนดึกนะครับพี่ก็ขับรถกลับบ้าน
ค่ะ
เสร็จแล้ววันรุ่งขึ้นพี่ก็มีนัดทานข้าวกับเพื่อน
อืม ค่ะ
ทุกคนก็แบบว่าทำไมหน้าดูคือนอกจากแผลรอยเย็บอะนะ
ค่ะ
ถ้าเกิดคนไม่เห็นแผลทุกคนก็บอกทำอะไรมานี่หน้าตึงจัง
อา
และบังเอิญว่าเป็นคนโชคดีที่ไม่มีเขียวไม่มีบวม
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะครับแล้วก็ทานดื่มได้ทุกอย่าง เกาหลีบอก1 เดือนห้ามดื่มแอลกอฮอล์นู่นนี่นั่นนะครับ
<laughs>
ทีนี้อาจารย์ชลธิศบอกว่า4จุดยุคนี้ยุคอะไรแล้ว 4 4.0 5.0 แล้วเพราะฉะนั้น
อา
อยากทานอะไรทานเลยอยากทำอะไรทำเลย
ค่ะ ค่ะ
ฮะ
แล้ว คุณหมอนี่แหละค่ะบอกว่าทำแล้วก็ต้องออกกำลังกายด้วยนะมันก็จะทำให้แบบว่าผิวเราแข็งแรงขึ้นได้รับการดูแลและป้องกันมากยิ่งขึ้นแต่น้องออนชอบมากคือทีมแพทย์ที่ดูแลแต่ละท่านน่ะค่ะมีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางในการดูแลคนไข้จริงๆคนนี้ช่วยให้วางยาคนนี้ฉีดยาสลบอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบว่าหลายหลายคนร่วมกันไม่ได้แบบว่าใครคนใดคนหนึ่งทำเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามั่นใจแล้วตอบได้ว่าเราสวยด้วยทีมแพทย์ของคุณหมอชลธิศที่ธีรพรคลินิก
อืม ครับ ครับ
แล้วพอหลังจากที่ผ่านมาสักระยะหนึ่งแล้วค่ะแผลมันใช้เวลานานไหมคะกว่าจะหายของพี่อิ่ม
ไม่บอกไม่รู้เลยจริงๆคือพอบอกเพื่อนเพื่อนบอกไปทำอะไรมาเนี่ยทำไมหน้าดูแบบคือที่ชอบคือไม่ได้เปลี่ยนเราให้เป็นคนอื่น
ค่ะ อา
เราเป็นตัวเราที่อายุอ่อนลงไป10 ปีต้องพูดว่าอย่างนี้นะครับเพื่อนบอกไปทำอะไรมาเนี่ยหน้าดูเด็กจังเลยแบบทำไมหน้าดูตึงจังเลยอะไรแบบเนี้ยก็บอกว่าไปทำมาบอกทำอะไรมาไม่เห็นรู้เลยเราบอกนี่ไงนี่ไงรอยเย็บไม่เห็นหรอไหนไหนดูสิโอ้โห
อืมค่ะ ค่ะ
แทบจะมองไม่เห็นเลยถ้าไม่บอกไม่รู้เลยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ อืมพวกช่างแต่งหน้าชอบบอกว่าเขาเรียกอะไร บอกโป๊ะตัวเองคือคนอื่นน่ะเขาไม่รู้เลยแต่เราเนี่ยมีแต่ไปบอกเขาให้คนอื่นรู้
จริงๆแล้วเป็นคนที่ภูมิใจนะ
นะคะ
คือ ไม่ได้อวดนะแต่แบบทำก็ทำอ่ะไม่ได้มาบอกว่าโอ้โหเราหน้าดีเกิดมาหน้าตึงมาทั้งชีวิตอะไรอย่างเงี้ยคือเราไปทำมาแล้วเราก็ภูมิใจก็โอเคแล้วจนกระทั่งแบบเพื่อนๆตามมาทำ
ค่ะ <chuckles> เนาะ ค่ะ
แล้วเพื่อนตามมาทำเสร็จปุ๊บเพื่อนก็จัดใหญ่ไปเหมือนกันนะปรากฏว่ามากันสองคนเพื่อนสองคน
ค่ะ
ก็ทำ facelock เสร็จคนหนึ่งทำตาคนหนึ่งทำจมูก
ค่ะ
พอผลออกมาเสร็จปุ๊บวันนี้เพิ่งโทรคุยกับเพื่อนเองเพื่อนบอกว่าเดี๋ยววันพุธจะมาพี่จะมาคุยกับคุณหมอ
ค่ะ
คนที่ทำตาจะทำจมูกคนที่ทำจมูกจะทำตา
อา <chuckles> คืองั้นแสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราจะทำศัลยกรรมพอเราศึกษาแล้วเราก็มั่นใจในทีมแพทย์แล้วเนี่ยมันก็ทำให้เราตัดสินใจง่ายขึ้นและสามารถทำแล้วได้ผลลัพธ์แบบที่เราแบบ พึงพอใจ100%ถ้าอย่างงั้นอยากให้พี่อิ่มฝากถึงคุณผู้ชมค่ะที่ชมอยู่ว่าการตัดสินใจมาทำfacelock ที่ธีรพรคลินิกเป็นยังไงบ้างแล้วก็ ทิ้งท้ายเรื่องของการเดี๋ยวนี้มันเป็นยุคที่เปิดกว้างเรื่องของการทำศัลยกรรมเราต้องเปิดใจ
ครับ ครับ
ถ้าทำแล้วไม่ได้เปลี่ยนตัวเองเนาะแต่ทำแล้วดีขึ้น
ครับ อืม
ให้พี่อิ่มฝากได้เลยค่ะ
ก็จริงๆแล้วอะทำกับทางธีรพรเนี่ยนะครับเป็นคุณหมออยู่ในเมืองไทยเราสื่อสารกันด้วยภาษาไทย
ค่ะ
มันก็จะไม่เกิดปัญหามีอะไรวิ่งมาตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเดียวนะฮะเคยมีเพื่อนไปทำที่เกาหลีแล้วเกิดปัญหาเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตตอนนี้ที่กำลังดังๆอยู่ตอนนี้เลยนะครับนะฮะเราไม่มีเหตุการณ์นั้นแน่นอนนะครับแล้วก็ยุคนี้พูดจริงๆว่า
ค่ะ
บุคลิกลักษณะเป็นเรื่องที่สำคัญ พี่เองเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้ห่วงว่าตัวเองจะต้องแก่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าเราทำงานบริการ เราต้องบุคลิกดีเราต้องดูดีนะฮะถึงลูกค้าเนี่ยเห็นแล้วก็ต้องรู้สึกว่าเออคนนี้เขาดูมีความเป็นมืออาชีพดู smart ดูอะไรแบบนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันไม่ได้เปลี่ยนให้เราเป็นคนอื่นเราเป็นตัวเราที่ดูเด็กขึ้นมันก็เป็นอะไรที่เป็นความสุข
อืม
นอกจากจะช่วยส่งเสริมงานและ ยังให้ความสุขใจกับเราด้วยนะครับ
อา ที่สำคัญเลยนะคะให้ความมั่นใจให้ความสุขใจแล้วเราก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตของเราแล้วก็ไลฟ์สไตล์ของเราก็ยังเป็นแบบเดิมอยู่ด้วย
สร้างความมั่นใจให้กับตัวเอง
สร้างความมั่นใจกับตัวเองวันนี้นะคะขอบพระคุณพี่อิ่มมากๆที่มาให้ข้อมูลดีๆแล้วคุยเฟื่องเรื่องความสวยความหล่อกับธีรพรคลินิกขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ครั้งหน้าจะเป็นใครก็ต้องติดตามชมกันนะคะวันนี้ต้องลากันไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ